วันนี้เราถ่ายอะไรคะ วันนี้เราถ่ายสองจิ๋วรีวิวของค่ะ โอ้โห เห็นเลยอยู่บนรถวันนี้ เราเนี่ยได้รับการส่งของมาจากร้านพิมพ์ทอย
เอ่อต้องขอโทษด้วยครับเผอิญคนนี้เพิ่งตื่นครับ
เพิ่งตื่นใช่ไหมคะ
เลยแบบว่า โอ้ตดปั๊บปั๊บเลยนะครับ โอ
นี่
้
เดี๋ยวมามีเล่าให้มีก้าฟังก่อนว่าเขาอะส่งของเป็นรถอันนี้มาให้ตอนแรกเราก็งงว่าเป็นรถแบบไถๆหรอ แต่ไม่ใช่ มันเป็นรถที่มีแบตเตอรี่ด้วย สามารถที่จะเข็นเองหรือว่า กดให้มันขับไปเองก็ได้
เหรอ ไหนไหนกดยังไงคะเมีย
และที่จริงอะนางมีรางด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห
นางมีรางด้วยนะ เหมือนเล่นในสวนสนุกอย่างนั้นน่ะเขาใช้การชาร์จแบตเด้อ นี่ไม่ต้องเป็นใส่บงใส่แบตนะ ชาร์จแบตเอาอะไม่ต้องพูดเยอะ
โอ้โห
ให้มีย่าเล่นให้ดู มีญ่าคะเล่นให้ดูหน่อยค่ะว่าเล่นยังไงคะอะเล่นอย่างนี้นะ
อะ เราให้มีมีย่าเล่นก่อน
ตรงเนี้ยเก็บของได้ด้วยใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวเราดูนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อ่าน้องนั่งเลย
นะครับ
ขึ้นมานั่งให้ดูเลยค่ะว่าทำยังไง นี่นะคะ
ทำไงคะ โอ้โหนั่งอย่างนั้นเอาขาขึ้นด้วยค่ะ
นี่ แล้วเอาขาขึ้นได้นะคะ เรามีที่วางขาตรงนี้แล้วเราก็กดไปยังไงคะ
โอเค กดเลยค่ะ โอ
โอ้โห
้
เยี่ยมหนึ่งสองสามกด
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มีญ่าลองรอบนึงแล้วเดี๋ยวมีก้าลองรอบนึงนะครับ
อามิยาเอาขาขึ้นแล้วก็
โอเค
แล้วก็กดเลยค่ะ โอ้โห มิยาขาเจ๋งไหมคะ เจ๋ง โอ้โห
ไหนมิย่าขับมาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราให้มีก้าลองบ้างนะ มีญ่าให้มีก้าลองบ้างนะคะ
ให้ให้มิก้าลองนั่งหน่อยได้ไหมคะ อ่า ลองให้แบ่งมีก้าลองนั่งดูสิ
โอ้โหเก่งมากอะมีก้าครับลองดู
มีก้าลองนั่ง นั่งนี้
ไม่เอา
ไม่อยากนั่งดูเหรอวันนี้ อ่ามีย่าได้ มีย่านั่งดูได้
อ๋ออะงั้นมีย่าทำให้ดูทำให้ดู อะ มีย่า
นี่อ่า
มีย่าเอาขาขึ้น
นี่นะ เอาขาขึ้นอย่างนี้นะ มีก้าแล้วกดตรงนี้ แล้วไปยังไงคะเมียกดปื๊ดไปเลย
โอ้ไปเลย ไปเลย
ไปยาวๆเลยค่ะอะล้อฟรีเหรอะคะล้อฟรีโอ้ยอันนี้ฉันชอบอะ
มีก้าชอบไหมครับ
มิก้าชอบไหมครับ ชอบ แต่ว่ามิก้าเพิ่งตื่นก็เลย
อ๋อ เลยยังแบบว่างงๆอยู่นะนั่งกับดีไปก่อนเนาะนะครับ
โอ้โห โหเยี่ยมมากเลยอะ
เราจะลองบนรางไหม
เออ ลองบนรางไหม
โอ้โห อ่ามามีเอารถขึ้นรางเลยค่ะ
อ๋ออ๋ออย่าเพิ่งชนราง หยุดก่อน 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 น้องลงก่อน มามิต้องเอาทำให้ก่อนค่ะ ลงก่อนนะคะ โอเค นี่ เราเอาขึ้นรางอย่างนี้
ใช่ เดี๋ยวเราปรบมือให้มีย่าหน่อยไหม
ขึ้นรางแล้ว
โอเค ปรบมือให้มีญ่าแล้วนะคะมีญ่าอะมีญ่าขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นรางแล้วอะน้องมิย่านั่ง อ่าเอาขาขึ้นมานะเอาขาขึ้นมา
เอาขาขึ้นด้วยเอาขาขึ้นโอเค เก่งมากอามิก้าดูนะ
เอาไป กดเลยกดยาวๆเลย
ไปเลย
กดยาวๆเลย นี่เอากดเลย
อ๋อเมียเมียต้องเอนหลังหน่อยลูก
ใช่
เนี่ยต้องนั่งเลยหลังมันไม่ต้องไม่ทำแบบ
อ่ะงั้นมามีลองให้
ทำแบบเลมอนยังไงนะ
อ่ะมามีงั้นมามีเองมามีเอง
มามีน้ำหนักได้เหรอ
มามีน้ำหนักได้เหรอ
มามามีเราขอลองกดหน่อย
จะไปเหรอมามี
มันไม่ไปมา
โอ้ย
มันหนักมันไม่ไป
มี
เห็นเปล่า
เสียงอะไรหัก
เฮ้ย ไม่มีหรอกบ้า แล้วเห็นไหม
ย่าอยากนั่ง
อ่ะ มีย่าบ้าง
ยังไงกดยาวๆไปเลย
โอ้โห
ต้องกดสองข้างไหมแล้วข้างเดียว
โอ้โห เยี่ยม
มีการลองไหม ไม่เอาเหรอะครับ
สุดยอด
ลองไหมครับลูก ทำไมล่ะไม่ชอบเหรอ
วันนี้ อ๋อ ให้มีย่าลอง มิก้าเดี๋ยวครั้งหน้ามิก้าหาของเล่นอะไรเจ๋งๆ มาให้พี่ๆดูด้วย โอเคไหม โอเค เจ๋งไหมคะ เจ๋งชอบไหมคะ สนุกไหมคะ โอเค
โอเค และเราต้องขอบคุณด้วยนะฮะ ทุกท่านเลยนะฮะ ที่ติดตามครอบครัวของเราและ subscribe ช่องของลูกเรา
ถูก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ช่องของลูกเราเนี่ย เกินไปแล้วเกิน 100,000 subscribe ไปแล้วนะครับ
เมียค่ะเราได้แสน
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ
sub แล้วเหรอคะ ไก่ คะ อ๋อ นั่งนั่งอันนี้ แล้วเราได้แสน sub ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
คนปรบมือ
ปรบมือ
หนึ่งแสน sub แล้ว
แสน sub แล้ว
เย
เย้
้
โอ้ย
โอเค อย่าลืมกด Like กดแชร์นะฮะ ช่อง Mindset TV ด้วยนะครับผม
ฮะ โอ้ย
นะครับมิก้า โอเคไหมครับ บ๊ายบายพี่ ๆ ยัง